คุณผู้ชมคะพร้อมๆกับวิกฤตน้ำท่วมที่กำลังเกิดขึ้นนะคะเกิดคำถามขึ้นมาว่าเรากำลังเจอกับวิกฤตผู้นำด้วยหรือไม่นะคะท่ามกลางกระแสเสียงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้มีกระแสกดดันว่าควรจะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะออกมาจากสมาชิกบ้านเลขที่111จากกองทัพหรือว่ากลุ่มนักวิชาการนะคะเรื่องนี้ในการวางตัวของผู้นำในยุคที่ประเทศกำลังเจอกับวิกฤตน้ำท่วมควรจะเป็นอย่างไรวันนี้แขกรับเชิญตอบโจทย์จะคุยกันเรื่องนี้ค่ะท่านแรกนะคะรองศาสตราจารย์ชัยยันชัยพรจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคุณรสนาโตสิตระกูลค่ะสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ร้องไห้ไม่ได้อ่อนแอนะคะบอกว่าเป็นการแสดงความรู้สึกร่วมทุกข์กับประชาชนคุณรสนาในฐานะที่เป็นนักการเมืองตีความคำอธิบายของนายกรัฐมนตรีว่าไงบ้างคะ
คือดิฉันคิดว่าก็ ในด้านหนึ่งเนี่ยการที่ นายกที่เป็นผู้หญิงแล้วน้ำตาไหลก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดานะคะเพียงแต่ว่าดิฉันคิดว่า ในด้านหนึ่งเราจะมองว่าตื้นตันใจชาวบ้านมาให้กำลังใจก็เป็นได้แต่ในอีกด้านหนึ่งคนก็อาจจะมองว่าเป็นการแสดงความอ่อนแอหรือเปล่าแต่ดิฉันคิดว่าน้ำตาคงไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องความอ่อนแอหรือไม่อ่อนแอนะคะแต่ว่าคงจะต้องไปดูในเรื่องของ การทำงานแนวทางในการทำงานตรงนี้ของนายกรัฐมนตรีมากกว่า
ค่ะแต่ในช่วงนี้ช่วงโดยเฉพาะ 3-4 วันที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้ว่าเห็นนายกรัฐมนตรีร้องไห้น้ำตาคลอหลายๆ ครั้งตรงนี้แสดงอะไรกับภาวะความเป็นผู้นำคะ
คือดิฉันคิดว่า คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะอาจจะมีความรู้สึกที่อ่อนไหว แล้วก็อาจจะเจอแรงกดดันเยอะ พอเวลา มีความรู้สึกที่ตื้นตันใจเนี่ยน้ำตาคลอนี่ก็สำหรับดิฉันเองเนี่ยไม่ได้มองว่าน้ำตาเป็น เครื่องแสดงความอ่อนแอนะคะ คนมักจะไปมองว่าผู้ชายต้องไม่ร้องไห้การร้องไห้เป็นเรื่องของผู้หญิงนะแต่ว่าในเรื่องของความเป็นผู้นำนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวว่าถ้าเขาน้ำตาคลอแล้วเขาจะไม่เป็นผู้นำหรือถ้าเขาจะน้ำตาคลอแล้วเขาจะ เป็นผู้นำหรือไม่เนี่ยดิฉันคิดว่าคงไปดูในอีกส่วนหนึ่งมากกว่าในเรื่องของการตัดสินใจและในเรื่องของการทำงานส่วนน้ำตาดิฉันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ในแง่นี้
ขอฟังจากทางนักรัฐศาสตร์ว่านะคะมองว่าน้ำตาในภาวะนี้ของผู้นำหมายถึงอะไรคะอาจารย์
คุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็ร้องไห้นะฮะ <laughs> ตอนที่ไปเจอภาพที่น้ำท่วมโรงอุตสาหกรรมอะไรเนี่ย
ค่ะ
แต่นี้ก็เห็นคล้ายๆกับพี่รสนานะครับว่า ก็ถ้าเราคือเป็นผู้หญิง ก็เข้าใจได้ว่าอ่อนไหวนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องทางชีวภาพที่แตกต่างกันนักวิทยาศาสตร์หรือหมออาจจะบอกได้หรือเปล่าไม่ทราบหรือว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เราหล่อเลี้ยงคนมาผู้หญิงนี่จะต้องมีความอ่อนไหวอะไรนะฮะ แต่นี้ผมหมายความว่า ถ้าเราคิดเรื่องผู้นำคิดแบบผู้ชายคิดในแบบโลกของผู้ชายเราก็จะตำหนินายกว่านายกปูว่าแบบแหมทำไมร้องไห้นายกต้องผู้นำต้องเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราคิด
ค่ะ
แบบอคติคือมองผู้นำเนี่ย ชินกับผู้นำในตัวแบบผู้ชาย ทีนี้เมื่อเรามีผู้นำหญิงเนี่ยเราควรจะคิดเขาแบบผู้หญิงด้วย ก็คือว่าเขาก็จะมีความอ่อนไหว อาจจะมีความ สวยงาม
ค่ะ
มีความ อบอุ่นหรืออะไรต่างๆที่ตรงนี้นายกปูจะได้เปรียบไงฮะ ได้เปรียบว่าเขาการร้องไห้ของเธอจะไม่มีใครว่าเหมือนถ้าผมร้องไห้นะครับธรรมดาการร้องไห้ของเธอแต่นี้
ผู้หญิงมีพื้นที่ให้ร้องไห้ได้มากกว่า
มีพื้นที่ให้ร้องไห้แต่นี้ร้องบ่อยเนี่ยมันจะเฝือต้องฝากบอกนายกปูนะฮะว่าร้องบ่อยมันจะเฝือไปแล้วในที่สุดมันจะไม่ได้ประโยชน์จริงๆแล้วผู้หญิงได้เปรียบนายกผู้หญิงหรือผู้นำผู้หญิงจะได้เปรียบในการใช้การร้องไม่ได้ใช้นะคือร้องไห้โดยธรรมชาติแล้วคนจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจเข้าใจอย่างที่พี่รสนาเข้าใจ
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแต่ถ้าบ่อยๆเนี่ยมันจะกระไรอยู่นะเป็นโรคหรือป่วยหรือว่าจิตใจถ้าร้องไห้บ่อยๆคุณเอาเวลาให้ไหนมานั่งมีสมาธิคิดตัดสินใจเรื่องที่มันจะต้องใช้หัวสมองมากๆก็ลองคิดดูถ้าเราเอาอารมณ์มาใช้เยอะเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีพื้นที่ของเหตุผลมากน้อยแค่ไหนนี่ก็น่ากังวล
แล้วช่วงนี้กำลังเกิดภาวะวิกฤตด้วยนะคะตามหลักรัฐศาสตร์นะคะอาจารย์ภาวะความเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตแบบนี้ควรจะเป็นยังไงคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับภาวะผู้นำเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ง่ายๆเป็นเรื่องพื้นฐานเรียนรัฐศาสตร์ปีหนึ่งก็คงเรียนกันนะฮะเช่นเป็นผู้นำโดยเกณฑ์ตามกฎหมายเช่นคือกฎหมายเขาให้คุณเป็นนายอำเภอเนี่ยคุณก็มีอำนาจตามกฎหมายก็เป็นผู้นำ แล้วก็จะมีผู้นำในแบบเรียกว่าจารีตประเพณีวัฒนธรรมเช่นเอาจริงๆแล้วพระเจ้าอาวาสนี่เขาไม่ได้มีอะไรให้ไม่มีเรียกว่าไม่มีอำนาจทางกฎหมายอะไรเลยนะแต่ก็ชาวบ้าน
ค่ะ
ก็เคารพมีอะไรก็ไปปรึกษาเจ้าอาวาสอีกอันหนึ่งคือเป็นผู้นำในแบบบารมีเขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียก charisma charismatic ไอ้ charisma หรือบารมีนี่มันอธิบายด้วยเหตุผลหรืออธิบายด้วยกฎหมายอธิบายวัฒนธรรมไม่ได้แต่ว่าบารมีในแต่ละประเทศก็ต่างกันอย่างของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มีอำนาจตามคือเป็นผู้นำตามกฎหมายนี่มีจริง แต่ว่าตามจารีตประเพณีตามวัฒนธรรมอันนี้กำลังเปลี่ยนผ่านวัฒนธรรมเรากำลังเปลี่ยนผ่านอาจจะยอมรับผู้หญิงมากขึ้นแต่ว่ามันก็มีหลายคนอาจจะรู้สึกแปลกๆนะ
ค่ะ
นี่ผู้นำบารมีคุณยิ่งลักษณ์มีไหมถ้าคิดแบบไทยๆนะฮะก็คือว่าตอนที่เป็นนายกใหม่ๆเนี่ยโหคนถูกหวย2 ครั้งอ่ะ อันนี้ก็คนก็บอกว่า นายก ยิ่งลักษณ์มีบารมีโหเลขดูที่ไอ้เลขหวยอะไรออกมาอ่ะอันนี้คิดแบบไทยๆนะครับจะถามว่าอันนี้คือเกณฑ์นะครับนี่คือเกณฑ์ที่บอกว่าโดยทั่วๆไปแต่ว่าของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้นำตามกฎหมายก็จริงแต่ว่าในเรื่องของบารมีที่ไม่ใช่เรื่องหวยเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่เห็นนะยังไม่เห็น
ค่ะอย่างนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีนะคะสมาชิกบ้านเลขที่ 111เองก็บอกว่าเรื่องบารมีอาจจะยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์อาจจะมาจากภาคธุรกิจแต่ว่าในเชิงการเมืองเนี่ยยังไม่มีบารมีอาจารย์เห็นด้วยไหมคะ
ครับ ก็โอ้โหคนเราจะมีบารมีในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันต้องสั่งสมบางทีมันต้องมีไม่ใช่อยู่ดีๆฟ้าประทานให้แต่เมื่อในกรณีนี้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์มีบารมีเนี่ยสายบารมีพี่ชาย ตัวท่านเองท่านยังไม่ได้สร้างอ่ะเนี่ยควรจะรีบสร้างซะควรจะหาโอกาสที่จะ
จะสร้างได้ไหมคะในภาวะวิกฤตแบบนี้
โอ้ยิ่งดีเลยฮะวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นโอกาสอย่างที่เขาชอบพูดกันเนี่ยทำได้เพียงแต่ว่าคุณต้องสลัดพี่ชายคุณทิ้งไป แล้วคุณต้องสลัดไอ้ความเกรงใจคนที่พี่ชายคุณแต่งตั้งมาคุณต้องสลัดทุกคนแล้วคุณต้องเอาตัวคุณต้องมีอัตตาของตัวขึ้นมาละ เอาตัวกูเลยว่าฉันมาถึงตรงนี้แล้วอำนาจตามกฎหมายฉันมีทุกอย่าง
ทุบโต๊ะเลย
ฉันจะเรียกว่าใครมาวุ่นวายมากๆฉันบอกฉันปลดได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ต้องเอาตรงนี้ขึ้นมาแล้วประเทศชาติอาจจะรอดนะฮะ
คุณรสนาประเมินแล้วนะคะความเป็นนักการเมืองของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ขณะนี้จะเร่งสร้างอย่างที่อาจารย์ชยันว่าได้ไหมคะ
คือลิ้นคิดว่าเรื่องบารมีหรือว่า <clears throat> ไอ้ความสามารถเนี่ยมัน ภาวะผู้นำนั้นจะสามารถแสดงได้อย่างดีที่สุดในเวลาวิกฤต เพราะว่าในเวลาที่ยังไม่มีวิกฤตเนี่ยบางทีคุณมองไม่เห็น
ค่ะ
นะแต่ว่าภาวะวิกฤตเนี่ยจะเป็นโอกาสอย่างยิ่งที่คุณจะสามารถ
ทดสอบอะไรบ้างคะภาวะวิกฤตเนี่ย
มันทดสอบหนึ่ง ความสามารถในการตัดสินใจ และก็ความกล้าในการที่จะตัดสินใจด้วยเพราะว่าคือนักการเมืองเนี่ยสมมุติว่าคุณเป็นนายกเนี่ยคุณมีอำนาจตามกฎหมายอย่างที่อาจารย์ชัยยันพูด คุณอาจจะฟังข้อมูลของใครต่อใครแล้วเนี่ยคุณต้องตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าตัดสินใจคือคุณก็ตัดสินใจนะคะ คือคนเราจะบอกว่าเอ๊ะฉันตัดสินใจไม่ได้ไม่ใช่ เมื่อคุณบอกคุณตัดสินใจไม่ได้ก็คือคุณก็ตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะไม่ตัดสินใจ
ด้วยการอยู่เฉยๆ
คุณก็ด้วยการอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นเอ๊ะถ้าคุณอยู่เฉยๆแบบนี้เนี่ยการที่จะมีโอกาสมีบารมีมันก็ยากแต่อย่างที่อาจารย์พูดนะฮะว่าบารมีเนี่ยมันจะมีโอกาสสร้างได้อย่างฉับพลันเลย ในช่วงวิกฤตถ้าคุณสามารถมี พลังหรือมี drive ที่คุณต้องการจะแก้ปัญหา แล้วคุณต้องมุ่งสู่เป้าหมายทันทีในการที่คุณจะแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ไม่ว่าโดยวิธีการอย่างไรก็ตามนะ แต่สิ่งที่ดิฉันเองมีความรู้สึกสงสัยก็คือว่าเอ๊ะครม.ของท่านนี่มีความเป็นผู้นำด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ดิฉันเองได้ยินอย่างที่รัฐมนตรีบางท่านบอกว่าอ๋อน้ำจะท่วมพระรามสองเหรอให้ท่วมไปเลย เดี๋ยวจะย้ายไปทำอีกเส้นหนึ่ง340นี่ว่าน้ำยังไม่ทันมาแล้วคุณถอยเนี่ยอันนี้มันก็เป็นการบ่งบอกภาวะความเป็นผู้นำหรือ ความที่คุณมีเป้าประสงค์มากน้อยแค่ไหน
ค่ะแต่ในเชิงหลักการนี้ก็อาจจะพูดได้ว่าความเป็นผู้นำโดยเฉพาะภาวะวิกฤตต้องกล้าตัดสินใจต้องกล้าสั่งการแต่นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าขอให้เห็นใจเถอะตอนนี้กำลังเกิดภัยธรรมชาติแต่ว่าก็มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจประชาชนตรงนี้แสดงอะไรคะ
นะ คือดิฉันอันนั้นก็เป็นเรื่องที่พูดไปนะฮะคือเมื่อคุณเป็นนายกเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านเราเห็นใจชาวบ้านแต่การบอกว่าเห็นใจโดยปากอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะฮะไอ้การที่เราเห็นใจคือเราต้องทุ่มเท พละกำลังอย่างสุดความสามารถนะคะนายกไม่ต้องไปแจกของไม่ต้องไปผัดก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าคุณจะต้องมาดูว่าสิ่งที่เราจะแก้ปัญหาเนี่ยมันคืออะไร ดิฉันเองเขียนลงไปใน Facebook นะฮะว่านายกน่าเสียดายที่นายกเป็นผู้หญิงแต่ท่านไม่ได้ใช้คุณลักษณะ ของอิทธิภาวะหรือความเป็นผู้หญิง คุณรู้ไหมว่าน้ำเนี่ยคุณสู้กับน้ำเนี่ยน้ำคือผู้หญิงนะ น้ำเนี่ยนะเขาจะซอกซอนเขาเปลี่ยนเขาแปรเปลี่ยนเนี่ยอย่างรวดเร็วเขาจะไม่ได้อยู่ในรูปทรงอะไรที่คุณจะจับเขาได้ เขาแปรเปลี่ยนทุกสภาวะนะฮะคุณกั้นเขาเหรอไม่เป็นไรเขาก็ไปทางอื่น แล้วดิฉันคิดว่าคนที่เป็นผู้หญิงจะต้องเข้าใจ คุณลักษณะของสิ่งนี้ แต่เวลานี้เนี่ยการแก้ปัญหาแบบผู้ชาย คือคุณมีบล็อกคุณต้องการตั้งสู้อย่างเดียว น้ำไม่ใช่คน ถ้าเป็นศัตรูที่เป็นคนเนี่ยคุณฟันคอไปทีนึงก็เสียชีวิตก็หมดไปหนึ่งคนแต่น้ำเนี่ยถ้าเข้ามารวมพลังกันเมื่อไหร่เนี่ยคุณสู้เขาไม่ได้ แต่คุณต้องเข้าใจธรรมชาติของเขาเพราะฉะนั้นนิ้งคิดว่านายกรัฐมนตรีอย่างที่อาจารย์พูดนะฮะคุณสลัดพี่ชายคุณทิ้งซะคุณสลัดคนอื่นๆทิ้งไปเสีย แล้วคุณใช้ธรรมชาติของคุณ
อืม
คุณใช้ธรรมชาติของคุณในฐานะที่คุณเป็นผู้หญิง แล้วแก้ปัญหาน้ำซึ่งเป็นผู้หญิงคุณรู้ไหมว่า ในธรรมชาติเนี่ยความอ่อนความแข็งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กันแล้วแพ้ทางกันตลอดนะฮะ
จะสลัดภาพได้ยังไงคะอาจารย์ชัยยันคะกับเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้โชว์ความเป็นตัวของตัวเองนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยคนมองว่าเป็นโคลนของพี่ชายมาตลอดจะสลัดภาพความเป็นนอมินีหรือว่าเป็นโคลนของพี่ชายได้ยังไง
ไม่ผมก็ไม่ยากนะครับก็คือใช้สมองตัวเองคิด เชื่อตัวเองตัวเองมาถึงได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่เล่นๆนะคน คือผมยืนยันว่าคุณยิ่งลักษณ์มีปัญหาเรื่องภาวะผู้นำแต่ผมบอกได้เลยว่า คุณยิ่งลักษณ์เป็นมีคนรัก มากมีคนสนับสนุนอบอุ้มมาก
ไปด้วยกันได้หรือเปล่าคะเป็นคนรักกับเป็นผู้นำ
จริงๆ คืออย่างเงี้ยความรักคือเราถ้าเราพูดว่าคุณณัฐฐาเป็นมีภาวะผู้นำเนี่ยผมจะรู้สึกเกรงอาจจะมีกลัวด้วยนะเกรงแล้วก็กลัวด้วยนะครับอาจจะรักได้บ้างพระเดชพระคุณมีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า คุณยิ่งลักษณ์ไม่มีความที่ทำให้คนเกรง ไม่มีอะไรที่ทำให้
ก็คือต้องมีบารมี
คือจะบารมีหรือก็ใช้อำนาจตัวเองหรือคือไอ้ คนจะเกรงเนี่ยมันต้องมีหนึ่งคนนั้นจะมีความรู้ไหม มีความกล้าไหมมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีความมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็หมายความว่าถ้า คุณยิ่งลักษณ์สามารถที่จะ ทำให้คนเนี่ยเกรง
ต้องใช้เวลาสร้างนานไหมคะอาจารย์กว่าจะสร้างได้
คือ ไม่นานคือผู้หญิงก็เมื่อกี้พี่บอกเปรียบเหมือนน้ำเนี่ยบางทีเราคาดการไม่ได้มันจะมีรูปทรงแบบไหนมัน unpredictable ตลอดใช่ไหม คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทำให้สมความเป็นผู้หญิงเลยคือ คนคาดไม่ถึงว่าพรุ่งนี้เช้ามาแกเป็นนายกแบบเต็มตัวแท้ๆเลยอ่ะ
หมายถึงว่าต้องเป็นผู้หญิงอย่างเต็มที่หรือว่าเป็นผู้หญิงกล้าตัดสินใจ
ไม่คืออย่างนี้ ผู้หญิงเนี่ย โดยธรรมชาติเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ทำอะไรที่คาดไม่ถึงอยู่แล้ว นะครับ
อย่างเช่น
ก็เปรียบกับน้ำ <laughs> น้ำเนี่ยเวลามันมามันไม่ได้บอกใครนะโอ้โหมันถาโถมบางทีมาอะไรเงี้ยนะบางทีมันจะซึมเข้ามาข้างล่างอะไรเงี้ยแล้วเปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยเพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็เปลี่ยนรูปทรงตัวเอง เปลี่ยนตัวเองเลยว่าพรุ่งนี้ขึ้นมาฉันเด็ดเดี่ยวฉันเด็ดขาดแต่ไม่ต้องก็ฟังตัวเองฟังข้อมูลมาแล้วก็ทุบโต๊ะ
แต่เอาจริงๆก็คงไม่ง่ายนะคะอาจารย์อยู่ๆสะกดจิตตัวเองบอกว่าให้ตื่นเช้ามาเปลี่ยนเป็นบุคลิกเป็นอีกคนนึง
ก็ ผมชีวิตผมขึ้นอยู่กับนายกตอนนี้ ผมเป็นพลเมืองผมท่านต้องแก้ปัญหาให้ผมผมก็เลยหวังให้ท่านเป็นอย่างนี้เพราะที่ผ่านมาท่านไม่เคยมีความชัดเจนว่าท่านจะแก้อะไร คือคนเราไม่ชัดเจนก็บอกไม่ได้ว่าผิดหรือถูกด้วยนะคือดีไปอย่างหนึ่งคือไม่มีอะไรชัดเจนว่าคุณแก้อะไรออกมา
ใช้การสื่อสารกับประชาชนผ่านโทรทัศน์ผ่านวิทยุจะช่วยได้ยังไงบ้างคะ
ไม่รู้ใครไปแนะนำแกที่บอกว่าให้แกต้องแบบแสดงความเห็นอกเห็นใจแบบเห็นใจพี่น้องประชาชนร้องไห้เนี่ยก็คือผมว่ากุนซือคงใส่ไปบอกให้แกทำตัวเป็นแบบผู้หญิงที่แบบมีความอบอุ่นดูแลผู้หญิงเนี่ยครับเป็นแม่ภาพลักษณ์ของความเป็นแม่เป็นผู้หญิงเป็นพี่สาวหรืออะไรเงี้ยไม่รู้เขาแนะนำหรือว่าแกเป็นของแกเองผมก็ไม่ทราบแต่ตอนนี้มันไม่พอ เราไอ้ภาพนายกมาแจกของแล้วก็สงสารมันไม่พอ
ประชาชนไม่ควรจะได้เห็นน้ำตาผู้นำประเทศอีกต่อไปแล้วหรือเปล่าคะในภาวะวิกฤตแบบนี้
ก็พอแล้วอ่ะนอกจากมีกรณีอื่นนะถ้าไอ้กรณีเจอประชาชนตื้นตันแล้วร้องไห้เนี่ยมันจะมากๆเข้ามันก็จะรู้ว่านี่มันไม่ใช่ธรรมชาติแล้วล่ะคล้ายๆกับเป็นการ จะทำให้ประชาชนเนี่ยเขาอินไปด้วยว่าโอ้โหนี่นายกเขาชื่นชม เขาแบบดีใจนะที่คุณมาต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งรักกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะคุณรสนาคะอย่างที่การตัดสินใจเพิ่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา2ชุดอย่างน้อยๆก็คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ฟื้นฟูสร้างอนาคตและบริหารจัดการน้ำตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความเป็นผู้นำว่าตัดสินใจตั้งคณะกรรมการขึ้นมาด้วยไหมคะ
คือดิฉันคิดว่าปัญหาเวลานี้อย่าเพิ่งไปพูดถึงการฟื้นฟู คุณต้องแก้ปัญหาณขณะนี้ก่อน มวลน้ำมหาศาลยังอยู่บนหัวเราอยู่นะยังไม่จบ
ยังไม่จบ
แล้วก็ไอ้การฟื้นฟูจะน้อยลง ถ้าคุณแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แต่สิ่งที่ดิฉันเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันพยายามไปทำในส่วนของฝั่งธนที่คนทิ้งแล้วนะในเรื่องที่พยายามจะผลักน้ำไปทะเลให้เร็วที่สุดเนี่ย ปรากฏว่าดิฉันคุยกับผู้ชายหลายคนที่เขามีอำนาจเนี่ยส่วนใหญ่บอกโอ้ไม่อยากทำมันเล็กน้อยมัน1 ใน 100หรือไม่ก็บอกว่า มันก็ต้องดูภาพรวม ดิฉันเองก็สงสัยนะไอ้ประเภทดูภาพรวมแล้วทลายมาทุกด่านเนี่ย <laughs> มันแปลว่าอะไร นายกเนี่ยนะฮะถ้ามาสนใจรายละเอียดอย่างจริงจังคุณจะเห็นว่าคุณจะแก้ปัญหายังไง
อย่างนี้ต้องทำไงคะ
แต่ถ้าคุณไปฟังอยู่แต่เรื่อง พวกที่มีแต่ใครนักวิชาการมั่งนักวิชาการมั่งเนี่ยพูดแล้วก็คุณก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะใครพูดอะไรมาก็ค่ะดี อันนี้ก็ค่ะดี
ค่ะ
แต่ว่าเพราะว่าคุณไม่มีประสบการณ์ตรงส่วนนี้แล้วคุณไม่ได้ลงไปเห็นรายละเอียด คุณได้แต่รับฟังสิ่งที่เป็น secondary information น่ะคือเป็นข้อมูลระดับทุติยภูมิ ใช่ไหมแล้วเวลาที่คุณลงไปคุณก็แห่แหนกันก็ไปแจกข้าวของอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งไม่มีประโยชน์นายกไม่ต้องไปทำเรื่องนี้เพราะมันมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าที่คุณต้องทำแล้วคุณต้องตัดสินใจ
ต้องรับฟังข้อมูลจากทุกด้าน
คุณรับฟังข้อมูลแล้วคุณต้องตัดสินใจนะแต่การที่เวลาคุณรับฟังข้อมูลโดยที่คุณไม่มีความรู้ในเรื่องตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับการตัดสินใจ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าหากว่านายกเนี่ยเปลี่ยนลุคอย่างที่อาจารย์ชยันพูดเนี่ยนะฮะก็คือคุณต้องหันมาสนใจในเรื่องรายละเอียดมากขึ้นแล้วคุณจะต้องมี drive ว่าเฮ้ยให้มันแตกทุกด่านไม่ได้การที่มันทำการที่เป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าวิธีการต้องผิดพลาดถ้าเราจะไปให้ถูกเนี่ยเป็นอย่างไรดิฉันคิดว่ายุทธศาสตร์ของการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย เราไม่ได้เน้นหนักในส่วนที่สำคัญจริงๆคือเราไปเน้นหนักในเรื่องของการตั้งคันคูป้องกันตัวนะฮะแล้วก็ล่าทับถอยหนีและทั้งสองแบบนี้คือไม่เป็นกระบวนทั้งหมดเลย
ถ้าดูในภาพรวมนะคะจากที่คุยมาก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกรัฐมนตรีได้เห็นส่วนดีบ้างไหมคะในการทำงานในการบริหารประเทศในช่วงนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะหรือว่าการวางตัวการลงพื้นที่ต่างๆ
น่ารักดีฮะ ก็ผมดูแล้ว
ได้เห็นภาพนายกลงพื้นที่
ก็เห็นแล้วน่าจะดีกว่าสมมติถ้า เห็นนายกยิ่งลักษณ์เดินไปที่นู่นที่นี่ก็น่าจะดีกว่าถ้าเห็นคุณสุเทพเทือกสุบรรณ สมมติคุณสุเทพเป็นนายกนะเพราะว่า หน้าตาไม่ค่อยน่าดู อะไรแบบนี้คือผมว่าในแง่ดีไง
นอกจากความน่ารักแล้วมีส่วนอื่นบ้างไหมคะอาจารย์เรื่องของความอ่อนโยนการแสดงความรู้สึกห่วงใยประชาชน
คือตั้งแต่แกได้รับเลือกตั้งวันแรกที่คะแนนประกาศมาเนี่ยผมขอโทษนะฮะคือผมนึกว่าเป็นคนที่ได้รับตำแหน่ง Miss World ซะด้วยซ้ำไปคือแกก็ไหว้ อย่างแบบ คือแกไหว้อย่างตั้งใจอย่างแบบขอบคุณแล้วก็แบบ วัฒนธรรมไทยสาวไทยแบบอ่อนช้อยจริงๆเลยคือแกมีจุดเด่นอยู่ความการไหว้ของแกนะฮะ
อาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นสิ่งที่สังคมไทยชอบหรือเปล่าคะชอบคนน่ารักอ่อนหวาน
ก็ใช่เนี่ยฮะทำไมไม่ชอบก็ต้องชอบนะฮะก็ถามว่าผมก็บอกมีข้อดีก็คือตรงนี้แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ย ผมก็บอกมันที่บอกว่าที่รถบอกว่าเนี่ยมันสู้กับน้ำเนี่ยมันถอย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 แล้วก็ไม่มีความชัดเจนอะไรว่าตกลงแล้ว นายกเนี่ยมีอะไรเป็นของตัวเองที่จะเอาไปจัดการกับเรื่องนี้ ถ้าให้ปล่อยให้ลูกทีมพูดว่าเนี่ยกทมเห็นแก่ตัวนะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์พูดว่าเนี่ยต้องรักษากทมไม่ใช่รักษาประเทศชาติ ก็ เรากระจายอำนาจให้กทมเป็นเขตปกครองพิเศษ คนที่อยู่ในการเมืองท้องถิ่นการปกครองเนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลพื้นที่เขาแน่นอน 100% เขามีอำนาจมีความเป็นอิสระ autonomy ของเขาเขาต้องทำตรงนี้ แล้วคุณก็ไปตีความเข้าใจผิดไปสร้างให้เกิดความเกลียดชังระหว่างคนกรุงเทพกับคนต่างจังหวัด ต่อให้เป็นเทศบาลเมืองนนท์ดูเนี่ยเขาก็ทำกำแพงอะไรขึ้นมาแล้วเขาประสบความสำเร็จตรงนั้นเขาก็ต้องรักษา
ค่ะ
ถ้านายกคิดว่าจะต้องทำยังไงที่จะขัดกับกทมนะก็ต้องมีความเรียกว่าความกล้าหาญที่จะประกาศใช้กฎหมายอะไรที่ตอนแรกบอกจะฉุกเฉินก็ฉุกเฉินไปเลยว่าฉันจะวางแผนใหญ่ตรงนี้เพราะนั้นกทมเนี่ยความอิสระไม่เหลือแล้วเพราะตอนหลังพอมาออกพรบฉุกเฉินภัยทำภัยพิบัติเนี่ยก็ถึงจะทำให้หมอดวงสุขุมพันธ์ต้องบอกว่า ทำตามบัญชา
อาจารย์ประเมินว่าถ้าจะใช้อำนาจก็ต้องใช้ให้เด็ดขาดไปเลย
คือกล้าใช้ไงคือแต่ต้องรับผิดชอบไหมถ้าผิดพลาดคุณก็ซวยไปแต่ถ้าคุณทำสำเร็จนะ
ค่ะ
คุณจัดการกับน้ำได้นะ ผมว่าคุณก็ไปเป็นนายกไปอีกกี่สมัยก็ไม่รู้แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็ตอนนี้อยู่ยาวเลย
ค่ะ ทางคุณรสนาล่ะคะเห็นด้านที่ดีของการบริหารจัดการของนายกรัฐมนตรีบ้างไหมคะ
คือถ้าจะบอกว่าให้ดีก็อย่างที่คือถ้าจะพูดอย่างพยายามจะหานะก็อย่างที่อาจารย์ชยันพูดอ่ะก็ผู้หญิงก็ดูดี
ดี
ใช่ไหมลงไปเยี่ยมเยียนคนก็รู้สึกว่าโอ้มันเหมือนกับ แม่เหมือนกับพี่เหมือนกับอะไรพวกนี้ที่ลงไปนะแต่แค่นั้นมันไม่พอ นะเพราะว่าในวิกฤตใหญ่ขนาดนี้ต้องยอมรับว่าสังคมต้องฝากความหวังไว้กับผู้นำว่าผู้นำต้องมาแก้ปัญหาให้เขา เพราะว่าถ้าผู้นำแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้เนี่ย มันก็เป็นปัญหา
แต่ก็คงจะไม่ง่ายไม่ว่าจะเป็นผู้นำผู้ชายผู้นำผู้หญิงในห่วงเวลานี้เพราะว่าวิกฤตกำลังหนักมาก
คือเราก็ปฏิเสธอันนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเวลานี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าการที่เราเลือกตัวแทนขึ้นไปเนี่ยเพราะเราเชื่อว่าตัวแทนนั้นเนี่ยต้องมาแก้ปัญหาแทนเรา และอันที่จริง บทเรียนครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบทเรียนที่ยังคิดว่าไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองที่จะเรียนรู้นะนักการเมืองเขาไม่เรียนรู้หรอก เพราะว่าเวลานี้เขากำลังบริหารเรื่องการเมืองกันอยู่เขาก็อาจจะอาศัยวิกฤตการณ์นี้เป็นการเล่นการเมืองดิสเครดิตกัน นะไม่ว่าใครก็ตามไม่ฝ่ายไหนนะฉันไม่พูดเฉพาะนายก แต่ว่าประชาชนจะต้องเรียนรู้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถพึ่งพาตัวแทนของคุณ คุณต้องอัตหิอัตโนนาโถคือประชาชนต้องพึ่งตัวเองหรือพึ่งกันเองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะเวลานี้สิ่งต่างๆที่นักการเมืองพูดเนี่ยพอในยามวิกฤตเราจะเห็นผู้ว่าจะบอกว่าทุกชีวิตเราดูแล
ค่ะ
แต่ในที่สุดคุณก็ดูแลไม่ได้ อันนี้เป็นการโฆษณาเราก็ต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่เป็นเรื่องการโฆษณา
จากนี้ไปกับวิกฤตที่เกิดขึ้นจะต้องมีการทบทวนในการบริหารประเทศอย่างรัฐบาลนี้ควรจะต้องทบทวนตัวเองยังไงบ้างคะ
คือกรณีรัฐบาลกับกทมเนี่ยเป็นกรณีเรียกว่าคลาสสิกแล้วล่ะสำหรับการศึกษาทางด้านรัฐศาสตร์นะครับเรื่องว่า ระหว่างการปกครองท้องถิ่นกับการปกครองระดับของส่วนกลางนะครับว่ามีปัญหาในกรณีนี้จะตัดสินใจยังไงอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องก็คือว่า ในขณะเดียวกันคนในพื้นที่เนี่ยก็เป็นคนที่ทั้งเลือกผู้ว่าด้วยแล้วก็ลงคะแนนเสียงเลือกการเลือกตั้งทั่วไประดับชาติด้วยเหมือนกัน ก็คงจะต้องทำความเข้าใจให้ประชาชนเข้าใจตรงนี้นะว่าตกลงแล้วเนี่ย เมื่อกระจายอำนาจไปแล้วเนี่ยคุณจะไปบอกให้ผู้ว่าเขาคิดในระดับว่ารักษาประเทศชาติไม่ได้ คือประชาชนไม่เข้าใจตรงนี้เลยแล้วเขาไม่มีใครออกมาพูดตรงนี้เท่าไหร่ว่า อาจารย์หม่อมสุขุมพันธ์เขามีหน้าที่ดูตรงนี้ เหมือนกับนายกเทศมนตรีเทศบาลไหนเขาก็ต้องมีหน้าที่ต้นกว่าถ้ามันขัดแย้งกับระดับชาติระดับชาติบอกฉันจะต้องจัดการ แต่ตรงนี้แหละ พูดง่ายยุติอำนาจของคุณชั่วคราวอำนาจท้องถิ่นเนี่ยตรงนี้เป็นกรณีหนึ่งเนี่ยที่ถามนักรัฐศาสตร์ว่าตรงนี้ผมอยากชี้ให้เห็นแล้วน่าสนใจมากเลยว่าไอ้จังหวัดต่างๆที่มันน้ำมันท่วมมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยต้องรับรายงานจากผู้ว่าเนี่ย แล้วไม่เห็นมีภาพอะไรแบบนี้ขึ้นมาเลยคือต้องรายงานมาแล้วแล้วเพื่อจะรู้ว่าน้ำเนี่ยมันจากจังหวัดนี้มันลงจังหวัดนี้นะครับรัฐมนตรีมหาดไทยฐานะคนที่ต้องรู้เรื่องทุกอย่างเพราะมันเป็นเรื่องภูมิภาคก็กลับมารัฐมนตรีมหาดไทยรายงานนายก
แล้วอย่างในภาวะวิกฤตแบบนี้ควรจะเน้นการกระจายอำนาจหรือว่ารวมศูนย์เพื่อให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนตัดสินใจ
คือกระจายอำนาจมันก็เป็นเรื่องที่ต้องกระจายไปแต่ว่าในยามวิกฤตเนี่ยมันมีกฎหมายให้รวมศูนย์อยู่แล้ว ก็คุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมาทำมาตอนหลังๆเนี่ยนะแล้วจริงๆแล้วถามตรงนี้ผมว่ารัฐมนตรีมหาดไทยตรงนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยว่าตกลงท่านทำอะไรไปบ้างแล้วรายงานอะไรกันมาอยากดูการประชุมครม.เขาประชุมอะไรนี่พี่รถขอดูได้ใช่ไหมก็ไปขอดูนี่ก็ไอ้ทุกขั้นตอนเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตกลงไอ้เรื่องน้ำในเขื่อนนี่เขาเคลียร์กันแล้วนี่ว่าตกลงแล้วมันไม่ใช่ว่า รัฐบาลเก่าแกล้งกักไว้แล้วก็รู้ล่วงหน้านะพายุจะมากี่ลูกรู้ล่วงหน้าเหมือนขงเบ้งเลยเนี่ยทำได้อย่างนั้นนะ ก็ยอมเข้าไปเถอะ
ค่ะ
ครับ
ภายใต้เวลาที่คงจะเหลือไม่มากกับการบริหารจัดการน้ำกับวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นนะคะควรจะทำอะไรคะจากนี้ไป
คือก็อย่างที่ดิฉันพูดอะคือคุณต้องมีแผนลุก
ผู้นำประเทศ
ว่าคุณจะเอาน้ำกลับทะเลได้อย่างไรให้เร็วที่สุดแล้วก็จริงๆดิฉันคิดว่า ถึงแม้จะมีการกระจายอำนาจเนี่ยแต่ว่ามันต้องสร้างความร่วมมือ และจริงๆแล้วควรจะร่วมมือดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยแต่เวลานี้เนี่ยดิฉันเองลงไปทำเนี่ยในจุดเล็กๆมันกลายเป็นว่าเราต้องใช้ ความสัมพันธ์ส่วนตัวในการที่จะขอความช่วยเหลือจากคนนั้นคนนี้แต่ว่าในระดับของหน่วยงานเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะทำให้มันแทงทะลุตลอดทั้งที่ว่าบางทีประชาชนหรือสวมาช่วยแล้วแต่พอเราจะบอกว่าเอ๊ะกทมน่าจะมาระดมสรรพกำลังตรงจุดนี้นะ คือมันยากมากแล้วก็ดิฉันเองก็ยังมีความรู้สึกว่า ผิดหวังนิดหน่อยในแง่ว่ากระบวนการเตรียมการเนี่ยไม่มีเลยซึ่งนี่เป็นแสดงความล้มเหลวนะมันเป็นความล้มเหลวทั้งในระบบการบริหารในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแม้แต่กทมหรือในระดับชาติเพราะว่าจนบัดนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคูคลองเนี่ยไม่ได้มีการขุดลอกเตรียมรับน้ำหรือขยะต่างๆมหาศาลมาณวันนี้เนี่ยเขตบางเขตเพิ่งจะประชุมกันน้ำมาถึงบ้านตัวเองแล้วเนี่ยค่อยลุกงัวเงียตื่นขึ้นมาประชุมกันว่าให้เราจะจัดการเรื่องน้ำอย่างไรนี่มันแสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันผิดปกติมากนะมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือไอ้คนที่เรามอบหมายอำนาจไปเขาก็ไม่ทำแล้วประชาชนเมื่อมอบหมายไปแล้วเราก็รู้สึกไม่ใช่หน้าที่ของเราเวลานี้มันเกิดช่องว่างอันมหาศาลแล้วก็ เมื่อการตัดสินใจที่ไม่ได้มองแบบอย่างถูกต้องไม่ได้วางน้ำหนักในจุดที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ทำให้วิกฤตการณ์ของน้ำซึ่งอาจจะหนักก็จริงแต่เมื่อมาผนวกกับวิธีการจัดการแบบมือใหม่หัดขับเนี่ย ก็เลยทำให้วิกฤตการณ์ยิ่งหนักมากขึ้น
ค่ะอาจารย์ชยันคะจะเร่งกู้วิกฤตยังไงดีคะสำหรับผู้นำประเทศในขณะนี้คะ
ก่อนไปถึงตัวนายกเหรอนะฮะ
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีทางเลย
ผมตอบไม่ได้ เพราะว่ามันต้องรอเขาเรียกว่าอัศจรรย์มั้งฮะ
ปาฏิหาริย์อย่างเดียวเท่านั้นเหรอคะ
ก็หวังว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาแล้วคุณยิ่งลักษณ์จะเป็นอีกคนหนึ่ง แล้วก็ใช้ความเป็นตัวตนของตัวเองในการจัดการปัญหาทุกอย่าง อันนั้นแหละก็จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่านี่คือภาวะผู้นำของคุณยิ่งลักษณ์มีจริง
อาจารย์จะไม่มองในแง่ดีสักหน่อยหนึ่งเหรอคะ
ก็ต้องช่วยตัวเองไงฮะผมจะรีบกลับบ้านดีกว่าไม่รู้น้ำคืนนี้มาเปล่า
เอาละค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะขอบพระคุณค่ะ เป็นเสียงสะท้อนนะคะจากทั้งนักรัฐศาสตร์นะคะและนักการเมืองสมาชิกวุฒิสภานะคะกับภาวะความเป็นผู้นำในการบริหารจัดการประเทศท่ามกลางวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นค่ะและทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้ค่ะดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินสวัสดีค่ะ